มองไม่เห็นทางเลยครับ หมอกเยอะมากครับเช้านี้ครับ ดูครับ โอ้โห อากาศหนาว เริ่มเข้ามานะครับ อากาศหนาวครับ ดูครับ รถต้องเปิดไฟวิ่งนะครับ รถ มองไม่เห็นทางครับ หมอกหนามาก เช้านี้ที่มูลบงครับ โคยังชีครับ ดูนั่นครับ ตามมา สายลมพัด